ดูเรื่องของการจัดระเบียบขยะกันบ้างค่ะ เพราะว่าหลายจังหวัดตอนนี้เขาเดินหน้าอย่างเต็มที่ อย่างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะมีการจัดเวทีให้ความรู้ความเข้าใจแก่ชุมชนในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาขยะ ตามที่รัฐบาลมอบหมายให้เป็นต้นแบบของการบริหารจัดการขยะ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษเองค่ะ ก็ต้องมีการศึกษาวิธีการกำจัดขยะเพิ่มเติม เพื่อให้มีการจัดระบบการจัดการที่เบ็ดเสร็จ ซึ่งนางสาวอัมพวรรณเจริญกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 13 ลงพื้นที่ไปค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษติดตามการกำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองศรีสะเกษซึ่งก็พบนะคะว่าระบบยังไม่เบ็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว จึงต้องการให้มีการนำแนวคิดวิธีการกำจัดขยะของแต่ละมหาวิทยาลัยมาปรับใช้ตั้งแต่การกำจัดขยะเบื้องต้นไปจนถึงปลายทาง สามารถทำเป็นปุ๋ยหรือว่าเชื้อเพลิง แล้วก็ส่งขายตามระบบการกำจัดขยะ เพื่อเป็นกระบวนการแบบเบ็ดเสร็จไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ ทางด้านของนายวิชาใจกล้านายกเทศมนตรีตำบลมหาพรหมขออภัยค่ะมหาพรามอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกนะคะว่าจะจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นค่ะรวมถึงสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชุมชนต่างๆ ที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาขยะตลอดเดือนมีนาคมนี้ ตามที่รัฐบาลมอบหมายให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการขยะ ส่วนการขนย้ายขยะจากตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยามาฝังกลบแล้วก็ทำเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ตำบลมหาพรามนั้นนะคะที่อำเภอบางบานขณะนี้ก็ดำเนินการที่จะใกล้แล้วเสร็จแล้วค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะผู้ที่ใช้นะคะหรือว่าใช้ขยะเนี่ยที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยก็ควรจะทิ้งให้ถูกที่ถูกทางด้วยเพื่อนำขยะเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ประโยชน์ต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ